สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยยศ ชูมณี วันนี้มานำเสนอยาแก้ไอเอคอริวไซรัป ข้อบ่งใช้นะครับ บรรเทาอาการไอจาม น้ำมูกไหล โรคหวัด และอาการภูมิแพ้ของระบบทางเดินหายใจส่วนบน วิธีใช้ยานะครับ ศึกษาวิธีใช้ในเอกสารกำกับยาคำเตือนนะครับ ยานี้ทำให้ง่วงซึมจึงไม่ควรขี่รถจักรยานยนต์หรือทำงานเครื่องจักรกลนะครับ สอง ห้ามใช้ในเด็กอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี สาม ไม่ควรรับประทานร่วมกับสุราหรือสิ่งมีแอลกอฮอล์ผสม อยู่ สี่ ระวังการใช้ยานี้ในสตรีมีครรภ์สามเดือนแรก ห้า ยานี้มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ควรใช้ความระมัดระวัง หก ห้ามนำยาไปผสมเป็นสารเสพติด การเก็บรักษายา เก็บที่อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ องศา สามารถหาซื้อได้ตามร้านยาทั่วไป เอคอริวไซรัปชนิดน้ำเชื่อม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ